พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 6 สุขศึกษาและพละศึกษา
หมากรุกไทย หมากรุกไทยเป็นเกมกระดานที่พัฒนามาจากหมากรุกของอินเดียที่เรียกว่าจตุรงค์ เป็นเกมที่ช่วยฝึกการใช้ความคิด การวางแผนอย่างรอบคอบ ฝึกสมาธิ อุปกรณ์การเล่นได้แก่ กระดานหมากรุก และตัวหมากรุก กระดานหมากรุกเป็นกระดานสี่เหลี่ยม ตีตาราง8คูณ8เท่ากับ 64 ช่อง ซึ่งจะเป็นช่องเรียบธรรมดา หรือสลับสีก็ได้นะครับ ตัวหมากรุกมีทั้งหมด 32 ตัว โดยแบ่งฝ่ายละ 16 ตัว ตัวหมากรุกมี2สีที่ชัดเจน ตัวหมากรุกของแต่ละฝ่ายได้แก่ ขุน โคน เม็ด ม้า เรือ และเบี้ยนะครับ หมากตัวขุน1ตัว การเดิน หมากตัวขุนที่สำคัญที่สุด สามารถเดินและกิน 8 ช่องรอบตัวนะครับ รูปการเดินเป็นแบบนี้นะครับ หมากตัวโคน2ตัว การเดิน เดินและกินได้4ช่อง ในแนวทแยง และช่องทางตรงหน้าอีก1ช่อง รูปการเดินเป็นแบบนี้นะครับ หมากตัวเม็ด1ตัว การเดิน เดินและกินได้4ช่องรอบตัวในแนวทแยง รูปการเดินเป็นแบบนี้นะครับ หมากตัวม้า2ตัว การเดิน เดินและกินเป็นรูปตัว L สามารถเดินข้ามตัวหมากอื่นได้ รูปการเดินเป็นดังนี้นะครับ หมากตัวเรือ2ตัว การเดิน เดินและกินได้4ทิศรอบตัว ในแนวตั้งหรือแนวนอน รูปแบบการเดินเป็นแบบนี้นะครับ หมากตัวเบี้ย8ตัว การเดิน มีการเดินไปข้างหน้า1ช่อง และกินในแนวทแยงด้านหน้า เมื่อเบี้ยไปถึงแนววางเบี้ยของฝ่ายตรงข้ามจะกลายเป็นเบี้ยหงาย และมีการเดินและกิน เช่นเดียวกับเม็ดทุกประการ รูปแบบการเดินเป็นแบบนี้นะครับ กติกาการเล่น 1. การจัดหมาก จะวางตัวหมากไว้กลางช่อง โดยเรียงดังนี้นะครับ 2. การเริ่มเล่น เมื่อเริ่มเล่นจะมีการเสี่ยงทายว่าใครจะได้เป็นผู้เดินก่อน หลังจากนั้นก็จะสลับกันเดินคนละครั้งนะครับ 3. การแพ้ชนะ ขุนรุกจน ฝ่ายไล่เดินเข้ารุก 1. ฝ่ายหนีไม่สามารถหนีขุนให้พ้นตากินของฝ่ายไล่ได้ 2. ฝ่ายหนีไม่สามารถป้องกันขุนจากตารุกของฝ่ายไล่ได้ หรือในกรณีที่ใช้เรือลุกนะครับ 3. ฝ่ายหนีไม่สามารถกินตัวรุก หมดเวลา เมื่อฝ่ายหนึ่งไม่สามารถควบคุมเวลาของตนได้เป็นฝ่ายแพ้ การเสมอเข้าตาอับเมื่อฝ่ายหนึ่งไม่มีตาเดินที่สามารถจะเดินได้ หรือถ้าเดินแล้วจะถูกกินขุน เดินซ้ำ รุกล้อ ถ้ารูปของตัวหมากบนกระดาน มีตำแหน่งซ้ำกันถึง 3 ครั้ง โดยไม่จำเป็นจะต้องเป็นตาที่เดินติดต่อ นับครบ เมื่อมีการนับสักกระดานหรือสักหมาก แล้วฝ่ายหนีสามารถหนีรอดได้ครบถ้วนตามกฎ การนับสักหมากกฎเมื่อฝ่ายที่ขอนับเหลือเพียงขุนตัวเดียว และฝ่ายไล่ไม่เหลือเบี้ยคว่ำให้เริ่มนับโดยดูสักหมากของฝ่ายไล่ เมื่อนับไปถึงตาสุดท้าย แล้วฝ่ายไล่ไม่สามารถรุกจนได้ ให้ถือว่าเสมอ การเริ่มนับจะนับตัวหมากที่เหลือบนกระดานทั้งสองฝ่าย แล้วเริ่มที่เลขถัดไป เช่น เหลือทั้งหมด 4 ตัว ก็ให้เริ่มนับขึ้นต้นที่ 5 โดยการนับสักหมากเป็นสิทธิของฝ่ายหนีที่จะเลือกสักที่น้อยนะครับ ไม่มีม้า โคน เรือ นับ 64 ม้า 1 ตัว นับ 64 ม้า 2 ตัว นับ 32 โคน 1 ตัว นับ 44 โคน 2 ตัวนับ 22 เรือ 1 ตัวนับ 16 เรือ 2 ตัวนับ 8 การนับสักกระดาน กฎ เมื่อฝ่ายที่ขอนับ เหลือหมากเป็นรอง แต่ไม่ได้เหลือขุนตัวเดียว และทั้งสองฝ่ายไม่เหลือเบี้ยคว่ำให้เริ่มนับโดยขึ้นต้นที่ 1 เสมอ และนับไปจนถึง 64 ถ้าตาสุดท้ายยังไม่จน ให้ถือว่าเสมอกันนะครับ